กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูป สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราก็จะมา อัปเดตค่ะ สถานการณ์ของการเตรียมงานฝ่ายโภชนาการค่ะ ว่าเราทำกันไปถึงไหนแล้วนะคะ มหาสังฆทานครั้งนี้เป็นบุญใหญ่มากค่ะ ที่ว่า ตั้งแต่งานสลายร่างคุณยายค่ะ ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ได้มีการจัดงานใหญ่ 40,000 วัดครั้งนี้ค่ะ หลังจากที่เราว่างเว้นจากการ สร้างเขาเรียกว่าทำงานบุญใหญ่เนี่ยค่ะมานานนะคะ นั้น วันนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าทางโภชนาการเนี่ยค่ะได้ตระเตรียมแล้วก็จัดเตรียมความพร้อมค่ะสำหรับงานวันนั้นเนี่ยค่ะ ไปถึงไหนแล้วนะคะ ก็เรามาดูที่รูปกันนะคะ ก็คือตอนนี้น้องๆค่ะ ทุกคนก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตัวค่ะ ในการที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังค่ะ ของการเตรียมงานในวันนั้นนะคะ ให้สำเร็จลุล่วงสำเร็จแล้วก็ปลื้มไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้เราก็มีการนำจานทั้งหมดนะคะที่จะต้องจัดเลี้ยงในแต่ละโซนค่ะ มาจัดเตรียมค่ะในแต่ละวงค่ะ ด้วยการซีลเก็บแล้วก็ขึ้นรถเข็นให้เรียบร้อยค่ะ ให้ตรงตามของแต่ละซอยค่ะ ที่จะมีการ จัดถวายในวันนั้นนะคะ วันนั้นเนี่ยค่ะภาพของงาน 40,000 วัดเนี่ยค่ะ เรามีการจัดเลี้ยงภัตตาหาร รอบวิหารคดนะคะ ทั้งหมด 4 โซน 4 โซนหลักๆเลยค่ะ ก็คือเรียกว่าโซน 2 โซน 4 ซึ่งจะเป็นพี่น้องทางส่วนของภาคเหนือค่ะ โซน 5 เป็นทางโซนอีสาน แล้วก็โซน 7 ค่ะ ก็จะเป็นทางโซนอีสาน ตอนนี้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เราได้ลงโต๊ะ ลงผ้าคลุมโต๊ะ ลงอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ประจำจุด น้องๆก็ช่วยกันตระเตรียมงานค่ะ จะมีบางโซนค่ะ ก็อาจจะยังลุ้นๆนิดนึง โต๊ะเก้าอี้เนี่ยค่ะ ก็ต้องทยอยกันเข้ามาค่ะ เนื่องจากว่าเราใช้ปริมาณที่เยอะมากค่ะ เยอะมากกว่างานที่ผ่านมาเลย เราจึงต้องมีการสั่งของใหม่เนี่ยเกือบทั้งหมดค่ะ ก็จากภาพเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นว่า มีการ ปูผ้านะคะ ช่วยกันปูผ้าทุกเย็นนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปค่ะ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ว่าสามารถมาช่วยรับบุญได้ก็เรียนเชิญนะคะ ตอนนี้เรามีการปูผ้าลงโต๊ะเก้าอี้ลงอุปกรณ์ค่ะ แล้วก็ สักประมาณวันที่ 20 นะคะ 20 21 เราก็จะมีการทำความสะอาดจุดกันแบบ ทุกจุดพร้อมๆกัน สังเกตว่าเนี่ยค่ะ นี่คือโต๊ะใหม่ที่เพิ่งสั่งเข้ามา จะต้องมีการแกะกล่องลงโต๊ะเนี่ยค่ะ เราได้ทีมงานหลักๆเลยก็คือชาวพี่น้องชาวเมียนมานะคะ มาช่วยนะคะ มาช่วยเพื่อที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จ รถเนี่ยค่ะ มาแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะ เพิ่งมาถึงเมื่อประมาณวันที่เมื่อวานนี้เองค่ะ แล้วก็เราก็จะต้องไล่ทำนะคะ2วันนี้ที่เหลือเนี่ยค่ะ ตอนนี้เรามีเวลาเหลือแค่5วัน เราจะต้องทำทุกอย่างให้เสร็จภายในวันที่ 18 19 นะคะอีก2วันที่เหลือเนี่ยค่ะถ้าใครสะดวกให้มาช่วยกันนะคะแล้วก็ ที่น่าตื่นเต้นมากเลยก็คือในแต่ละจุดแต่ละโซนนะคะเราจะมีทีมพี่ๆอาสาสมัครผู้นำบุญนะคะลงชื่อกันมาเป็นอาสาสมัครกันเยอะแบบอุ่นหนาฝาคั่งค่ะทั้งมื้อเช้าแล้วก็มื้อเพล แล้ววันนั้นนะคะเราก็คงจะแบบสนุกสนานบุญบันเทิงนะคะกับการที่ได้มาดูแลเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของวัดมาทำหน้าที่แทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะฉลองในวาระวันคล้ายวันเกิดท่านเพื่อที่จะมอบถวายบุญนี้ค่ะให้ท่านแข็งแรงนะคะแล้วพวกเราก็มาเอาบุญใหญ่ด้วยกันนะคะวันนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะทุกจุดทุกโซนยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะมาเอาบุญใหญ่ด้วยกันนะคะกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะสาธุค่ะ ค่ะ ทีนี้ในส่วนของงานเมนูค่ะที่เราจะถวายในวันนั้นนะคะก็จะมีเมนูมื้อเช้าค่ะเราก็จะตั้งลายเป็นลายบุฟเฟ่นะคะก็จะมีเมนูหลากหลายอะค่ะที่จะ ให้ท่านทุกรูปอะค่ะพระทุกรูปที่ท่านมาในวันนั้นนะคะได้เลือกสรรตามที่ท่านถนัดได้เลยค่ะก็จะมีตั้งแต่ข้าวมันไก่ข้าวเหนียวหมูนะคะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะคะในทุกๆโซนก็มีขนมผลไม้นะคะแล้วก็ตัวที่หนักท้องก็คือเรามีข้าวต้มมัดด้วยนะคะในแต่ละโซนเนี่ยค่ะเราจะตั้งรับเนี่ยค่ะเพียงพอกับการที่แต่ละรูปแต่ละท่านที่มาจรมาจากทิศทั้ง4ค่ะได้เพียงพอกับทุกๆรูปเลยนะคะหลังจากที่ท่านลงทะเบียนแล้วค่ะท่านก็จะเข้าพื้นที่เพื่อที่จะรับภัตตาหารในไลน์ค่ะก็เดินไลน์เลยแล้วก็จะมีน้องๆทีมงานอาสาสมัครที่จะช่วยเป็นอุปถากดูแลโฟเข้าพื้นที่นั่งค่ะแล้วก็จะไปรับปานะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะในพื้นที่โซนใกล้ที่นั่งของท่านนะคะไปประเคนท่านอีกทีหนึ่งหลังจากที่ท่านนั่งฉันเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะท่านก็จะอยู่รอในพื้นที่นั้นนะคะของมื้อเช้าจนกระทั่งทีมงานที่เป็นทีมงานมื้อเพลจัดภัตตาหารเสร็จท่านก็จะมูฟจากที่นั่งเดิมของท่านในพื้นที่เดียวกันนะคะย้ายเข้าไปนั่งในพื้นที่มื้อเพลต่อค่ะโดยเมนูของมื้อเพลนะคะก็จะมีหลากหลายเช่นกันค่ะเพื่อที่จะ ให้สมกับที่ท่านเมตตานะคะมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับลูกๆหลวงพ่อในวันนั้นนะคะวันนั้นเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ต้มเล้งนะคะ มีหมูฮ้องค่ะหมูฮ้องหมูสะเต๊ะนะคะมีแกงเหลืองปลาแซลมอนแล้วก็มีการทอดหอยจ้อปูร้อนๆค่ะในพื้นที่ค่ะทุกเมนูคัดสรรอย่างดีแล้วก็เพียงพอกับทุกรูปให้อิ่มหนำสำราญหลังจากที่ท่านฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้วค่ะท่านก็จะมูฟจากที่นั่งเดิมของท่านย้ายไปนั่งในพื้นที่มื้อเช้าดังเดิมค่ะเพื่อที่จะมีน้องๆอาสาสมัครและทีมงานค่ะตั้งรับเสิร์ฟ ปานะตลอดเวลาจนกระทั่งถึงช่วงพิธีกรรมที่จะลงลานธรรมในช่วงค่ำต่อไปค่ะ ส่วนพี่น้องที่มาในวันนั้นนะคะ สาธุชนที่มาทุกท่านนะคะก็จะได้อิ่มอร่อยกับพื้นที่ในการตั้งรับของเราในจุดภัตตาหารในจุดของอาหารสาธุชนค่ะรอบวิหารคตมีทั้งหมด 11 จุดแล้วก็ที่สภาธรรมกายสากลก็มีพื้นที่ตั้งรับค่ะก็จะมีมาม่าร้อนๆนะคะมีข้าวรับทั้งที่รับเป็นหมู่คณะแล้วก็สามารถรับเดี่ยวได้ค่ะก็สามารถที่จะวนรับได้ต่อเนื่องเพื่อที่จะให้ท่านได้ อิ่มอร่อยอยู่ท้องแล้วก็ฟังสัมมนาไปพร้อมๆกันนะคะในวันนั้นเท่ากับว่า เราจะดูแลพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราเนี่ยค่ะตั้งแต่เช้ายันกระทั่งเย็นหลังจากที่ท่าน เสร็จพิธีกรรมในช่วงค่ำแล้วค่ะท่านก็จะเดินทางกลับ การส่งกลับประทับใจเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกๆหลวงพ่อทุกท่านนะคะเพื่อสร้างรอยยิ้มความประทับใจให้ตราตรึงอยู่ในใจท่านค่ะเราก็จะมี น้ำหวานขนมปังในทุกๆลานจอดค่ะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ไปส่งกลับประทับใจด้วยกันในทุกๆลานจอดนะคะเพื่อสร้างความประทับใจให้กับท่านเพื่อให้หลวงพ่อปิติใจและเก็บเกี่ยวบุญใหญ่ไปพร้อมๆกันในวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีและอนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมและลูกหลวงพ่อทุกท่านด้วยนะคะสาธุค่ะ
นี่คือประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาครั้งสำคัญ เป็นครั้งแรกของโลกยุคนี้ และมหาอานิสงส์อันไม่มีประมาณ จะบังเกิดขึ้นในงานถวายมหาสังฆทาน แก่พระสังฆาธิการ จำนวน 40,000 กว่าวัดทั่วประเทศ ที่มีพระภิกษุผู้ทรงศีลถึงพร้อมด้วยคุณธรรมจำนวนนับแสนรูป เดินทางไกลมาจากทิศทั้งสี่เพื่อมาเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐให้กับชาวพุทธที่มาร่วมงานวันคุ้มครองโลก และถวายบุญเป็นกตัญญูบูชา เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 81 ปี หลวงพ่อธรรมชโย มหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัด เป็นมหาทานบารมีครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นได้ยากยิ่ง ทุกท่านจะได้ถวายไทยธรรมที่เหมาะสมกับพระมหาเถระ พระสังฆาธิการ เป็นทานวัตถุจำนวน 8 รายการ ประกอบด้วย ปัจจัย ลมพับกันรังสี UV กระติกน้ำร้อนน้ำเย็น แฟลชไดรฟ์ ปากกา สมุดบันทึกปกหนัง ลำโพงบลูทูธ และ power bank ขอเชิญทุกท่านมาร่วมถวายมหาสังฆทานอันยิ่งใหญ่ในวันคุ้มครองโลก วันอังคารที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามข้อมูลการร่วมบุญได้ที่โทรศัพท์หมายเลข 02 831 1000